สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้กำลังขับรถเดินทางไปหากินไกลบ้านครับมื้อนี้ นี่ครับ อยู่กับเหล่าเซียนครับ ข้างหลัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกคนครับผม เซียนฟูครับผม ขอบคุณครับ
ครับ เซียนเฟียมครับ เซียนเฟียม
สวัสดีครับ เซียนหลวงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีครับ คุณโจครับ
หลวงบ่ได้ มันแน่น
เอาไงพะนะ ไปไหน เอาไงก็เอาไงตัว
มื้อนี้อันสิไปนะครับ ไปอันอุดรครับ ไปอุดร มุ่งหน้าไปอุดรครับ
ครับ
ครับ ครับผม
เดินทางมาของครับ
มื้อนี้ออกค่ำนะครับ บ่าย 3 25
แล้วมันจะสิขึ้นไปละ
ตอนนี้ก็ฮอดไกลแล้วครับ เลยทางมันเกลี้ยงมาละ เลยทางมันเกลี้ยงมาละ
ขวัญละ ขวัญราศี
เอาสิไปนี่ไปจุดใดครับ อำเภอใดของอุดร
ไปกุมภาวา ไปกุมภาวา
ไปบ้านดอนแม่งามนี่ละ ไปของเมืองเรา
ภาวาปี
ไปกุมภาวาปี
วาปีปทุมบ่
วาปีปทุมอยู่สารคาม
บ่ แล้วสาวอุดรมาติ นะครับ ป้าอุดรเขาว่าอุดรอันนั้น ปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวขาว
ปลาตัวใหญ่ตัวขาวเพิ่นว่า
ทีมงานนี่ทีมงานหน่อยๆครับ ทีมงานบ่ใหญ่เท่าโพด
มันเนี่ย เข็มขัดกับบ่เข็มขัดนี่
โอ้ มันอยากสิถ่ายยากกันเด้อพี่น้อง นี่รถ
มันอึดอัดครับ มันอึดอัดเนี่ยตอนนี้
จากผมสิตู้สมมุติผมก็เหลือสมมุติแล้วตอนนี้
กูเจ้าเคยเห็นปลากระป๋องบ่ นี่ล่ะปลากระป๋อง
ปลากระป๋องยัดใส่
อัดปลากระป๋อง
อัดแน่นเด้ ขายดีเด้รถนี่ กระดาษแน่นปัน
โอ้ พี่น้อง รถบรรทุกครับพี่น้อง
เอ้ย คันว่าใหญ่เลย
โอ้ย ขับมายังไงนะครับ
โอ้ 17 ล้อนะมึงเนี่ย
ป่าคนบ่เคยเห็น
ล้ออะไร
มึงเคยเห็นบ่ มันผ่านหน้าบ้านมึงบ่
บ่ผ่านแล้ว บ้านนั้นมันชนบท มันบ่ผ่านดอก
มึงก็ต้องเป็นวงกลมนะ
โอ้ ไฟแดงครับ ไฟแดง
สมัยตะกี้รถพ่วงจังซี่ละ
ว่าจะไหน
คนกี่ล้อให้กู สองโต
2 โล
สองโต้
เจ้าโต
ส่งมาใส่
เจ้าก็ ร่ำรวยเงินทองโพดดอก
เมื่อกี้มีซอพ่วงก็ใส่พ่วงแล้วโตนะ
แม่น โอ้ยถอดที่ได้หมดบาท
เน้นที่เนาะ
แน่นติ๊ก
แน่นครับตอนนี้ก็แน่นครับ แน่นอีหลี
โอ้ดูดำไหม
ตอนนี้ก็มาฮอด พนมไพรแล้วครับ ที่พักอเมซอนวะ
แม่นครับ เมียไม่ซ่อนในตู้เลย
ตาครับไม่สั่นเลย
นี่คุณสกัดบอก โอ้ยแซ่บเลย
โอ้ ห้องทองครับพี่น้อง ก็จะไปกินเอ็นเกี่ยว
ในห้องนะครับกินเลย
ตัวเขายิงเลย
อืม
ไป
เสียบครับเสียบ
งั้นก็กินแม่สามมาดิ
สามครับรอกันเลยครับ คุณเจ้ครับโอ้คือกันเลย กินต้องกินตัวนี้ครับต้องกินตัวนี้เด้อ สุดยอดครับ
แต่ว่า สีรองเท้า สีรองเท้าแตะครับกับเสือในหัวกันเอง
ไม่ต้องพี่ครับ
เขามาในแบบอันนี้ เนี่ยก็ฟาร์มสีชมพูอะ
มาสีชมพู มาในทีมสีชมพูครับผม งานทางกันเนาะ ให้ผมคำเรื่อง
ส่วนอากานังกับสีชมพู
อยู่กันนอนพักตัว
โอเคครับ กำลังจะออกเดินทาง ไปที่หมายยังอีกไกลครับพี่น้องไปครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ยามเช้าของวันที่ 13ครับ อันนี้พี่ของก้อย พี่ของก้อยผู้ชาย
ซื้อกูซื้อครับโมโนกาตาริ
อันนี้โฆษณาบ่นี่
พูดจนเหนียวเว้ย
มันคืออันนี้นี่กล้วยสยมอยู่นี่
ไป
เออพี่เล็กหน่อยไหม
เป็นปั่นแบบนี้
เอาเลือดใส่หน่อยมีเลือดปะ
โอ้ เลือดขาด โอ้ตาบอลตา
เชียงนาน้อยคอยนางอยู่ฝั่งลำปาวครับ
ฟังลำเปล่าครับพี่น้อง
อากาศดีอากาศดี อากาศดีครับยามเช้า
นี่มาหากินใกล้ครับมื้อนี้ เดี๋ยวส่งประมาณสายๆดีพาไปลง
น้องจับป่า
น้องเป้าเนาะว่ามันคล่องคนนะมันเป็นแม่น้ำครับเขื่อนลำเปาวคนนะ
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวได้มาเจอ
เพราะว่าปลาเครื่องไรครับก็อย่างนี้ครับเลยจะมาลาเป็นครับ
สามารถกินกาแฟครับ
กาแฟนี่มาจากใกล้เลย สาวหงทอง หลวง มึงขิงไฟมึงต้องมีจิตวิญญาณมึงใส่จิตวิญญาณลงไป
เดี๋ยวพี่น้องซิง
เนี่ยนี่
เตา
อีหยังนี่ เต้าโอ้โหมันก็ได้หน่วยแล้วมั้ย
อย่าบอกว่าเบิ่งให้เบิ่ง
เฮ้
เตางับ
มันก็เก็บได้มัน
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใสเฮา
แต่คนตื่นที่เราจริงๆว่ะ เดี๋ยวว่า
ยังไม่ดี กูเพื่อมันยัง
พี่ตาขน
บ่ยังเกี่ยว
ใน รับบทเองครับรับบทอันนี้เป็นอันนี้พ่อครัวเองเลยครับ ของชาแนลเนาะ นี่ครับผม ไม่รู้ยังครับ
นึ่งไก่ไก่ใต้น้ำครับ
ใต้น้ำใส่หน่อไม้เนาะ
หน่อไม้จักมีบ่มี เราว่าหน่อไม้เขารักไปแล้วอ่ะ
ทาง
เขาว่าหน่อไม้เขารักไปแล้ว
เครื่องของมันครบเลยพี่น้อง หลายอย่างอันนี้ใส่แต่กระเทียมครับอันนี้ผิวกูเนาะ
ผิวมะกรูดครับเอาแบบพริกแกงภาคใต้ครับ
แยกวัดใส่บ่เนาะ เดี๋ยวเห็นสัตว์เลยลอกไฟบนนิดนึงเนาะพี่น้อง ไฟมาแล้วไปซองให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับผม สีสันเนาะพี่น้องเบิดแล้วดอกพี่น้องเครื่องยังเหลือหลายอยู่ นี่ครับผม นี่นะ ไฟกัน กระทะไหนจะหน่อย ของกับผมจะเตรียมมาเนาะพี่น้อง
ของอยู่ตรง
อันนี้ก็สิทอดกุ้งครับ ทอดกุ้งใส่แป้งโกกิ
ทำแพกุ้ง
ทำแพกุ้งใส่กระทะ สวยๆพี่น้องรอชมครับที่เขาส่องกันนี่เนาะ ครับก็รอติดตามครับรออันนี้
แม่เล่าอยู่บ่พี่
รอเพิ่นอันนี้ไปซื้อเครื่องใหม่อยู่เนาะแล้วสิให้เบิ่งใหม่
พยายามจับมันเด็ดตอนไก่
จับให้มันเลยตอนไก่
ไม่ได้ตอนไก่จับตอนไก่
มันลงมาเห็นยังบ่
อืม
โอ้มีกระสอบแล้วจ้ะเนาะโอ้มีแต่ตัวปีกๆเตี้ย
ก็หายก็ได้ละสอง
ตัวเสา
โอ้ย โอ้ใส่รถพ่วงไว้กู
โอ้เป็นซ่อนบาทเนี่ยประหยัดคนเลยครับบางเตี้ยมันลอยอยู่มันยางอยู่ในนี้เลยครับ ยางอยู่ในกระมัง
หอมยังวะใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยหอมมึงดิ
น้องก็มาถ่ายลงเนี่ยน้องก็จังหวัดจับมือกันไหม
เดี๋ยวจับจานเดียวจับไปก่อน มือว่า มือกล่องให้เขาอยู่ มีมือเจอนี่นี่กี้
เราแทบไม่หนาอยู่เกินเลย
หายใจมือปุ๊บ แล้วก็ถ่ายซูมมาน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมาเดินทางมาจากนครพนม
สวัสดีครับแม่
สวัสดีทั้งสองแรกเลยบ่
เนี่ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งไก่เนาะครับเนาะ
ใกล้เสมอ
หนึ่งไก่เซมอโลครับ
พอยาว
หมอโลข้อปัญญาปะได นี่ครับ เสี้ยนอันนั้นซาหลงเพิ่นบ่คนเฮ็ด
เฮียซาลง
บรรยากาศที่จังหวัด อุดรธานี เออมันจะไปหรอก
นี่ไก่ครับพี่น้องพี่น้อง อันนี้ไก่ครับ อันนี้น้ำเต้ากุ้งครับพี่น้อง
น้ำเต้ากุ้ง อ้าวครับพี่ผม
เต้ากุ้งครับพี่น้อง เต้ากุ้งครับพี่เด้อ ป้าบ่มี
ป้าบ่มี
แปลกๆบ่หมอ
เอาอันนี้เป็นใครครับมาจากไหนนี่
น้องมาวินเอ้าสวัสดี FC ครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ น้องมาวินครับ
สวัสดีครับ
น้องมาวินครับ
น้องมาวินครับ
อันนี้คือน้อง มาวินนะครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ ชื่อจริง เด็กชายอะไรครับ
อะไรชื่อจริงชื่อ
มาวิน
เด็กชายเด็กชายอะไร
เด็กชาย
พัชชะ
เด็กชายอะไร
นรพล
วัชรพล
นามสกุล
นามสกุล
ทองอะไร
ทองนุ้ย
ทองนุ้ย
ทองนุ้ยนะครับ
จวด
เออ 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 เออ
บ้า
เดี๋ยวไป เอาไปใส่เป็นไวเดอร์มันเสียนี่
ครับเส้นลวงภาษีเรียนสเก็ตบอร์ดให้เบิ่งครับ
ไป
นี่มาก้อยกุ้งนำกันนะครับเด้อนี่ กุ้งเต้นมากครับ จากเขื่อนลำปาวเพิ่นมาผมก็สิมาก้อยแบบก้อยกุ้งเต้นครับแต่ว่าตอนนี้มันบ่เต้นแล้วครับ อันดับแรกอะพริกผงครับพี่น้อง พริกผงโรยลงไปครับ ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับ
ไม่คั่วไม่คั่วได้ไหม
ไม่คั่วไม่ได้ครับมันจะไม่หอมครับ นะครับ ข้าวคั่วใส่ไปเพื่อเพิ่มความหอมครับให้ตัวกุ้ง เสร็จแล้วครับนี่ครับ ต่อไปครับผงชูรสครับ อายิโนโมโตะครับ น้ำปลาครับน้ำปลาพริกพะโล้ จวดลงไปครับ ต่อไปครับบักนาวครับ อันนี้ก็จะนั่งให้หยังบดอุ้ย เพิ่มความเปรี้ยวครับ
เกี่ยวสีแดงนี่เกี่ยวไปนะ
ครับน้ำลายแตกครับ
มันสิมีแหล่ถาดไรเลยพี่น้อง แหล่ถาดแบบมันออก
เลยแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับ
แหล่ถาดมันออกจากมือนะ ตัวเล็กตัวเล็กเลยดิ แบบคือในร้านอาหารเขา
โคลีโคลี นี่ครับ พักมา
จิ้ม
ชิมมังเซียน ให้เส้นลวงซิมครับเป็นแผนกซิมครับ ติดจางอยู่แล้วครับ เป็นไงครับ ขาดยังครับ
จ้างครับ
จ้างบ่จ้างใส่น้ำปลาครับ
จ้างคนนะ
มาครับเบิดขวดเลยนะครับน้ำปลาครับ
เกี่ยวอะไรอยู่เนาะ
เผ็ดได้บ่
ยังบ่เปรี้ยวครับ
ยังบ่เปรี้ยวบ่ครับใส่อีกครับ
เอาสมมันขา ตัดข้าว
ปลาดุกยิก
โอ้หอมเงาเลยด้วย ใส่แล้วไปยังมันหอม คือบอกเอาหอมแดงมาหั่นอีกอันนี้ลง จะลองหอมแดงมาหน่อย เออเนี่ยค่ะ
มีเต็มเลย
จากเล็บมือ
เล็บมือนาง
แบบจาก
โอเคแล้วบ่ครับ อย่าว่าสมได้ป่ะนี่
เอาชูรสใส่อีกบ่ มันนัวไหมอ่ะเอาบ่นัวเอาชูรสใส่
ปีเลยครับ
เป็นจังได <laughs> หยัง
บ่ถือ
เนี่ยบ่ถือ
เบิ่ง
โอ้เสียบดอก พักใส่กินได้ตัวปะเนี่ย
บาย
ครับ
ต้นไม้สีหัวได้ที่ตกตา
นี่กินข้าวเสร็จแล้ว
สีสัน
กินข้าวเสร็จ
แล้วก็ปล่อยงัวครับ
มีกระปูด้วย กระปูด้วย
ในกล่องสีอาจสีบ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าของแท้ก็บ่ดีคือกัน
ไม่กินมีกระปู
นะครับเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะที่
ลงจานครับลงจาน
มากินมีกระปู
หอมลงบึ๊บ
เอ้ยบะหมี่
มากินมีกระปู
ครับ
มาคิดเลยจุด
หอม
มาคิดมีอีกระปู นิดนึง
ผมจะตำอะไร
นะครับใช้กับข้าวเหนียวเนาะ ครับเรียบร้อยครับ
นี่ครับ ชื่อเมนู
ก้อยโคโยตี้ครับ
ก้อยโคโยตี้ครับผมเสร็จไปอีกเมนู
ไปไทยคุณล่วงไปไทยอันนี้ครับลูก
กินบอล
สองแล้วครับเบิดแล้ว
เอาใส่ชายสวยยัง
เอาหลาย
ใช้ความนิ่งกันเลย
เออถ่ายภาพหนู
ตั้งน้ำให้ยายนะ
เด็กก็มี
มากินมากินมาลูก
เขียวสีเด้อติ
โอ้เจ้าเขาจะเอามาส่งเราบอกพอ
ตอนแรกเขาอยู่เจ้า
ห่อครับห่อห่อห่อ สุดยอด
ทำใหญ่นะไม่ใหญ่ เพชรมีแต่แนวเพชร
เขาเทศเพชรเลย
ไปกุ้งกันเนี่ย
แต่เขายังก็มี
อันนี้ซื้อยายหน่วยยายหน่วย พี่สาวแท้ๆแม่เอ้ย
บอก
เออ พี่สาวผู้ใหญ่
ตะเกียวอะไรไปไหนก่อนตะเกียว
บ่ค่ะ
หรือเปล่า ครับก้อยกุ้งครับหนึ่งไก่ครับ อันนี้แพ้กุ้งเหรอ ก่อนแพ้กุ้ง แพ้กุ้งมาแต่อันนี้สมุทรสาคร เดี๋ยวมันติดน้ำทะเลนะมันขิม
ขยะมันเหมือด
จะเรียกอันนี้ จะเรียกเส้นเฟื่อมมาอันนี้ สีอย่างครับ สีเสียบอันนี้เสียบลวดอย่าง
หอยคงมาไล่เลย
ลุย
เออ
แต่ฟันมา
เปื่อยบ่เลย เปื่อยบ่
เอาไปข้างอีกที่
ข้างอีกไว้อีกนี่เลย
ยกไปยกไปปุ๊บ
แซ่บพอดี มันหยาบจังเสีย
นี่อะไรอย่างบ่
โอ้ยของมันเปื่อยมันลุยมันหอมอยู่ดิ
เอาไปข้างไปที่ละซ้ำกินส้มเหนียวว่าส้มหนักกับเปื่อย
บ่เสียบเท่ากันให้มันเสียบซ้ำกัน
อร่อยนะครับคุณยาย
อร่อยดี
อร่อยดี น่ามาลูก
ใช่ มา
เข้มกินกับข้าวเหนียวพอดีบ่เข้มมั้งเป็นกินแล้ว เป็นร่องเลยล่ะ
เดือดจ้ะ
พ่อ กินข้าว ที่พาไปเปล่าเร็ว เลือกก็ได้แล้วสะดุ้งก็ได้แล้ว
นี่ครับป้า
ยังแต่ป่า ไม่ใช่บ้าน ไม่ป่าก็ต้องคอยเราฟังเลยว่า